Hello สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลมีเดียนะ วันนี้นุ่นจะมาสอนแต่งหน้าจากสาวแว่นสุดเฉิมนะคะ กลายเป็นสาวสวยสุดใสนะคะ สไตล์สาวแว่นนะสำหรับใครที่ไม่มั่นใจนะคะ หน้าธรรมดาก็ไม่ไหวอยู่แล้วนะคะ ยังจะต้องใส่แว่นอีก วันนี้นุ่นจะมาสอนแต่งหน้าด้วยลุคง่ายๆค่ะ ขั้นตอนแรกเหมือนเดิมทุกคลิปนะคะ ก็คือทามอยเจอไรเซอร์หรือว่าครีมที่ใช้อยู่เป็นประจำทั่วใบหน้าและลำคอค่ะ ต่อมานะคะ นุ่นจะทา primer นะคะของ Essence All About Matte นะ ตัวนี้ สองร้อยสิบ บาทถูกมากๆค่ะ ที่เน้นให้ทา primer เป็นพิเศษนะ เพราะว่าจะช่วยทำให้เครื่องสำอางติดทนนะคะ นอกจากนั้นเนี่ย เวลาที่เราถอดแว่นเข้าออกนะคะ มันจะเสียดสีกับผิวหน้านะ ถ้าเราแต่งหน้าไม่ทน หรือว่าไม่ทา primer ก่อนเนี่ย มีสิทธิ์ที่จะล่อนหรือว่าเป็นด่างได้นะคะ ต่อมานะคะเพื่อผิวขาวกระจ่างใสและปรับสภาพผิวนะคะ นุ่นจะใช้ตัวนี้ Beauty Lush ดี ดี Cream สีเบจเบอร์ ศูนย์หนึ่งดี
ค่ะ
ของ Beauty Lush ตัวนี้เนี่ยจะทาง่ายเกลี่ยง่ายอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าวิธีที่ดีที่สุดในการทา ดี ดี หรือว่ารองพื้นนะคะ นุ่นจะไม่ให้ใช้เป็นปื้นนะคะ หรือว่าใช้พับลูดเป็นปื้นๆนะ เพราะว่ามันจะทำให้เป็นคราบได้ง่ายนะคะ วิธีการก็คือตบๆ หรือไม่ก็ใช้ฟองน้ำกดๆนะคะ หรือไม่ก็ใช้แปรงเอ่อ ค่อยๆกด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 อะค่ะนะคะ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราลากยาวเป็นปื้นเนี่ย ถูไปเลยเนี่ย มันจะเป็นคราบได้ค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราจะทา Beauty Lush ทับอีกรอบตรงใต้ตานะคะ เพื่อลดปัญหาใต้ตาดำนะคะ ก็คือจะใช้แทนคอนซีลเลอร์นะ มันจะใสดูใสดูธรรมชาติกว่าการใช้คอนซีลเลอร์ค่ะ ต่อมานะคะก็จะใช้แปรงพุ่มใหญ่กับแป้งเนื้อ matte นะคะ ปัดให้ทั่วใบหน้า วิธีการก็คือปัดบนนะคะ ทั่วใบหน้าและลำคอนะ หรือไม่ก็เอ่อกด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 นะคะ ทั่วใบหน้าค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้ดินสอเขียนคิ้วของเมลินดานะคะ สีน้ำตาลอ่อนนะ ทาจากกลางคิ้วนะคะ ไปจนถึงปลายคิ้วตามรูปทรงของคิ้วเราเลยค่ะ เมื่อได้ฐานใต้คิ้วแล้วนะคะ ต่อมานุ่นจะใช้ palette ของ เอ็ม ยู เอ นะ จะใช้สีน้ำตาลกลางนะคะ เนื้อ matte นะ ไม่มี shimmer นะคะ กับแปรงหัวตัด ทาตามรูปทรงคิ้วของเราเลย ก็คือระบายให้ทั่วคิ้วเลยค่ะ ส่วนบริเวณที่แหว่งหรือว่าสีไม่ติดตามที่ต้องการนะคะ เราสามารถใช้ดินสอเขียนคิ้วเติมลงไปได้นะคะ ก็คือค่อยๆเติม ไม่ให้มันอ่อนหรือเข้มจนเกินไปนะคะ แบบวิธีในคลิปเลยนะ ซึ่งมันจะช่วยทำให้คิ้วของเราเนี่ยเป็นเส้นสม่ำเสมอกันนะคะ ทั่วคิ้วตั้งแต่หัวจดหางนะคะ แล้วก็ช่วยทำให้มีสีที่คมชัดค่ะ ส่วนขั้นตอนการไล้ดั้งนะคะ นุ่นจะใช้แปรงตีนเป็ดที่เป็นพุ่มๆหน่อยนะคะ ทำการจุ่มสีน้ำตาลกลางขึ้นมานะคะ สีเดียวกับคิ้วนะ แล้วก็ค่อยๆปัดนะคะ ตรงสันจมูกลงมานะ แล้วก็ปัดตรงบริเวณปีกจมูกด้วยนะคะ เพื่อทำให้ดูปีกจมูกแคบลงนะ หลังจากนั้นก็สามารถใช้นิ้วเกลี่ยได้หรือว่าสามารถใช้ฟองน้ำเกลี่ยเอาได้ค่ะ สำหรับริมฝีปากและแก้มนะคะ นุ่นเลือกทาเป็นติ้นของมิสเซกิยอนเบอร์ สองศูนย์สาม นะ วิธีการก็ง่ายมากๆนะคะ จุดเป็นสามจุดที่พวงแก้มนะ หลังจากนั้นก็ใช้มือเกลี่ยนะคะ ให้เนียนเรียบเสมอกันเลย มาถึงส่วนของตานะคะ นุ่นจะใช้ palette เอ็ม ยู เอ อันเดิมนะ แล้วก็สีน้ำตาลอันเดิมด้วยนะคะ แล้วก็แปรงตีนเป็ดนะ ทาเป็นรูปตัว วี ด้านข้างแบบนี้นะคะ ก็คือทาตรงชั้นตาเป็นเส้นครึ่งตาขึ้นไปนะคะ แล้วก็ให้มันบาบังจบตรงหางตาแบบในคลิปเลยนะคะ หลังจากนั้นก็ค่อยๆใช้นิ้วเกลี่ยนะ เพื่อเป็นการบล็อกตาค่ะ ทาอายไลเนอร์นิดนึงนะคะ โดยอายไลเนอร์ที่นุ่นใช้จะเป็นของ Sammy Princess ค่ะ วิธีการทาอายไลเนอร์นะคะ ก็คือขีดเส้นกำหนดความสูงขึ้นไปก่อนแบบในคลิปนะคะ ไม่ต้องสูงมากเน้นความเป็นธรรมชาติค่ะ หลังจากนั้นก็ค่อยๆกรีดจากปลายตานะคะ ไปบรรจบตรงหัวตานะ หลังจากนั้นค่อยๆระบายด้านในอีกทีหนึ่งค่ะ
너는 four eight six 쟤는 one four three 너무 다르지 쟤는 one four three 아직 어렵지
มานะคะ นุ่นจะใช้ Pencil Eyeliner ของเมลินดานะ ระบายทั่วโคนขนตานะคะ แบบในคลิปเลย วิธีการง่ายๆสำหรับคนที่น้ำตาไหลง่ายนะคะ เราจะเลิกตาขึ้นมานะ หลังจากนั้นก็ระบายในพื้นที่ที่มันยังเป็นสีขาวอยู่ระหว่างอายไลเนอร์ค่ะ ขนตาทั้งสองข้างค่ะ วิธีทำให้ขนตางอนเด้งนะคะ ก็คือการเอาที่ดัดขนตาให้ชิดโคนขนตานะคะ หลังจากนั้นก็กดซ้ำๆ สิบถึงสิบห้า ครั้งค่ะ เสร็จแล้วก็ปัดมาสคาร่าทั้งขนตาบนและขนตาล่างค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ใช้มิสเซกิยอนเบอร์ สองศูนย์สาม เหมือนเดิมนะ ทาครึ่งปากด้านในนะคะ หลังจากนั้นก็ค่อยๆใช้นิ้วเกลี่ยนะคะ เบลนออกมาเพื่อให้มันดูเป็นธรรมชาติฟุ้งๆค่ะ ก็จะได้ริมฝีปากสีชมพูอวบอิ่มเป็นธรรมชาติค่ะ เสร็จแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับสาวแว่นสวยๆใสๆธรรมชาตินะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมล่ะสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด repost กดแชร์ให้นุ่นด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์ติชมหรือเป็นกำลังใจให้นุ่นด้วยนะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะที่ติดตามนะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
아직 어렵지.